สวัสดีค่ะ เรื่องตึงๆที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเอ่อที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เอาเข้าจริงมันไม่ใช่แค่เรื่องทหารปะทะกันแล้วนะคะ แต่มันกลายเป็นสงครามย่อมๆบนเวทีโลกเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เกิดอะไรขึ้นในห้องประชุมที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา คือมันมีการเผชิญหน้ากันแบบโอ้โห ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยทีเดียว ภารกิจของเราวันนี้คือการแกะรอยดูว่าในห้องประชุมวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไทยเอาหลักฐานเด็ดอะไรไปโชว์ แล้วกัมพูชาแก้เกมยังไง ซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี้ยมันสะท้อนภาพความขัดแย้งที่ใหญ่กว่าเรื่องเขตแดนเยอะมากค่ะ โดยข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากทั้งบันทึกการประชุมจริง ๆ รายงานข่าวหลายสำนัก แล้วก็ความเห็นของผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ใช่ครับ คือประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะมันไม่ใช่แค่ข้อพิพาทของสองประเทศเพื่อนบ้าน แต่มันเหมือนการวัดใจกันเลยว่า กฎหมายระหว่างประเทศเรื่องมนุษยธรรมอย่าง อนุสัญญาออตตาวา ที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ย มันจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าในทางปฏิบัติ
อือหือ
เพราะทั้งไทยกับกัมพูชาก็ลงนามเป็นสมาชิกที่ต้องทำตามกฎนี้ทั้งคู่ มันเลยเป็นการทดสอบตัวอนุสัญญาเองไปในตัวด้วยครับ
โอเคค่ะ งั้นการที่ไทยตัดสินใจลากเรื่องนี้ขึ้นไปบนเวทีโลกที่เจนีวาเนี่ย มันต้องมีจุดแตกหักอะไรสักอย่าง อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ไทยต้องทำขนาดนั้นค่ะ
ฟางเส้นสุดท้ายก็คือขาของทหารไทยครับ
อ๋อ
ในช่วงไม่กี่เดือนก่อนการประชุม มีทหารไทยถึง เจ็ด นาย ต้องสูญเสียขาจากการเหยียบทุ่นระเบิดที่เพิ่งถูกวางใหม่ๆ ตามแนวชายแดน
เจ็ดนายเลยเหรอคะ
เจ็ด นายครับ ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าบรรยากาศตอนนั้นมันตึงเครียดถึงขีดสุดอยู่แล้ว จากเหตุปะทะรุนแรงแถวปราสาทพระวิหารเมื่อเดือนกรกฎาคม ที่มีการใช้ทั้งจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็กำลังทางอากาศเข้าสู่กัน จนคนต้องอพยพกันวุ่นวาย ดังนั้นการที่มีทุ่นระเบิดใหม่ๆโผล่ขึ้นมาในสถานการณ์แบบนี้ มันเลยถูกมองว่าเป็นการกระทำที่จงใจยั่วยุ แล้วก็ยกระดับความขัดแย้งอย่างร้ายแรงเลย
เข้าใจเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่เป็นเหมือนการส่งสารสารอะไรบางอย่างในภาวะที่พร้อมจะรบกันอยู่แล้ว แล้วในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย นายสีหศักดิ์พงษ์เกตแก้ว ท่านว่ายังไงบ้างคะ
ท่านพูดชัดเจนมากครับว่าไทยไม่ได้อยากสร้างความตึงเครียดทางการเมือง แต่เรามีหน้าที่ปกป้องชีวิตคนของเรา และที่สำคัญที่สุดคือ หลักฐานทั้งหมดในมือมันชี้ไปทางเดียวกันว่าทุ่นระเบิดพวกนี้ถูกวางใหม่
อือหือ
และมาจากฝั่งกัมพูชา ด้วยเหตุนี้ไทยเลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน คือ การเปิดใช้กลไกตามข้อ แปด ของอนุสัญญาออตตาวาครับ
ข้อ แปด เดี๋ยวนะคะ ข้อ แปด นี่มันคืออะไรคะ เป็นเหมือนการยื่นเรื่องฟ้องร้องอย่างเป็นทางการเลยหรือเปล่าคะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ ข้อ แปด คือกลไกที่อนุญาตให้รัฐสมาชิกหนึ่ง สามารถร้องขอคำชี้แจงจากอีกรัฐสมาชิกหนึ่งได้อย่างเป็นทางการ เมื่อมีข้อสงสัยอย่างจริงจังว่าอาจมีการละเมิดอนุสัญญาเกิดขึ้น
อ๋อ คือเปลี่ยนจากเรื่องของสองประเทศให้คนอื่นมารับรู้ด้วย
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนเรื่องที่เคยคุยกันแค่สองฝ่าย ให้กลายเป็นประเด็นที่ทุกประเทศสมาชิก ต้องรับรู้แล้วก็เข้ามาเป็นพยาน ซึ่งถือเป็นการยกระดับปัญหาทางการทูตที่แรงมาก จุดยืนของไทยคือ ที่ผ่านมาเราพยายามคุยกันดีๆ แล้วพยายามแก้ปัญหาผ่านช่องทางทวิภาคีมาตลอด
ค่ะ
แต่คำตอบที่ได้จากกัมพูชามันสวนทางกับหลักฐาน แถมยังให้ข้อมูลที่บิดเบือนซ้ำไปซ้ำมา ในเมื่อคุยกันหลังบ้านไม่รู้เรื่อง ไทยก็เลยต้องลากขึ้นมาบนโต๊ะใหญ่ และเสนอให้เลขาธิการสหประชาชาติ ตั้งคณะผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอิสระ เพื่อให้มีคนกลางเข้ามาดูเลยว่าความจริงคืออะไร
พอไทยเปิดเกมรุกมาแบบนี้ ฝ่ายกัมพูชาที่นำโดยรองนายกลีทุตเขาตอบโต้กลับมาว่ายังไงบ้างคะ คาดว่าคงไม่ยอมง่าย
แน่นอนครับ เป็นการตอบโต้ตามตำราเป๊ะเลย อย่างแรกคือปฏิเสธ บอกว่าข้อกล่าวหาของไทยเลื่อนลอย ไม่มีหลักฐานพิสูจน์
ๆ อือหือ
อย่างที่สองคือตำหนิไทยกลับ ว่าทำไมไม่คุยกันดีๆก่อน ทำไมถึงข้ามขั้นตอนการเจรจาทวิภาคีในข้อ แปด วรรคหนึ่ง แล้วกระโดดมาสู่การร้องเรียนในที่ประชุมเลย ซึ่งมองว่าไทยนี่แหละที่ต้องการเผชิญหน้าไม่ได้อยากร่วมมือ และสุดท้ายคือการพยายามฉายภาพตัวเองในฐานะเหยื่อสงคราม เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดมากที่สุดในโลก แล้วตอนนี้ก็เป็นผู้นำด้านการเก็บกู้ที่น่านับถือ
เหมือนการพยายามดึงคะแนนความสงสารจากนานาชาติ พร้อมกับวาดภาพให้ไทยเป็นฝ่ายก้าวร้าว
ถูกต้องครับ และก็ทิ้งท้ายด้วยคำพูดสวยๆว่า เพื่อนบ้านแยกจากกันไม่ได้ ขอให้รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง
โอ้โห
เป็นกลยุทธ์ทางการทูตที่คาดเดาได้เลย
อืม
คือปฏิเสธทุกข้อหาและโยนความผิดให้อีกฝ่ายว่าไม่จริงใจ แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นในช่วงของการโต้ตอบนี่แหละครับ
ค่ะ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายแถลงจบ ก็เข้าสู่ช่วงที่เรียกว่า rebuttal หรือการโต้แย้ว ซึ่งปกติแล้วในช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ แค่ลุกขึ้นมาพูดตอบโต้กันเฉยๆหรือเปล่า
โดยปกติก็ใช่ครับ คือการใช้สิทธิ์ลุกขึ้นพูดเพื่อชี้แจงหรือหักล้างประเด็นที่อีกฝ่ายเพิ่งพูดไป มีเวลาจำกัดมากแค่ไม่กี่นาที แต่ครั้งนี้ผู้แทนถาวรไทยคุณอุศนาพีรานนท์ได้เตรียมเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ไว้ให้ที่ประชุม
เซอร์ไพรส์ที่ว่าคือ
แทนที่จะลุกขึ้นพูดเฉยๆ คุณอุศนากลับขอเปิดวิดีโอ แล้วก็ฉายสไลด์ขึ้นจอใหญ่กลางห้องประชุมเลยครับ
ฮะ ทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอคะ
แค่นั้นแหละครับ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนทันทีเลย คณะผู้แทนกัมพูชาลุกขึ้นประท้วงกันพลวันเลย บอกว่าช่วง rebuttal เนี่ยกฎคือให้ใช้แค่คำพูดเท่านั้น จะมาเปิดภาพเปิดวิดีโอแบบนี้ไม่ได้
โอ้โห สถานการณ์ตึงเครียดเลยสิคะ แล้วประธานที่ประชุมซึ่งเป็นทูตญี่ปุ่นตัดสินใจยังไงคะ
ประธานนิ่งไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจว่าอนุญาตครับ
อ้าว
โดยให้เหตุผลว่า แม้กฎจะจำกัดเวลาในการพูด แต่ไม่ได้มีข้อจำกัดด้านเนื้อหาหรือรูปแบบการนำเสนอว่าจะต้องเป็นแค่คำพูดเท่านั้น
โอ้โห
วินาทีนั้นเองที่ทุกคนในห้องรู้ว่ากำลังจะได้เห็นอะไรที่พิเศษ และมันคือหมัดน็อกที่กัมพูชาไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
แล้วภาพที่ฉายขึ้นมามันคืออะไรคะ มันเด็ดขนาดไหนถึงทำให้กัมพูชาต้องลุกขึ้นประท้วงขนาดนั้น
มันไม่ใช่แค่ภาพครับ แต่มันคือเรื่องราวที่มาจากหลักฐานชิ้นเดียว คือโทรศัพท์มือถือของทหารกัมพูชาเครื่องหนึ่งที่ทำตกไว้
มือถือเหรอคะ
ครับ แล้วทหารไทยไปเก็บได้ที่ฐานพานยาว จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สไลด์แรกที่ไทยฉายขึ้นไป คือภาพทหารไทยกำลังเก็บโทรศัพท์เครื่องนั้นจากจุดเกิดเหตุเลย
อ๋อ เพื่อเป็นการยืนยันที่มาที่ไปของหลักฐานก่อนเลย ว่าไม่ได้เต้าเรื่องขึ้นมาเอง
ใช่ครับ เป็นการปูพื้นอย่างฉลาดมาก จากนั้นสไลด์ที่ สอง นี่คือไคลแม็กซ์เลยครับ
ค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ในคลิปเป็นภาพทหารกัมพูชากลุ่มหนึ่งกำลังฝึกการวางทุ่นระเบิดชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง อย่างขมักเขม้น
วางเลยเหรอคะ ไม่ใช่เก็บกู้
วางเลยครับ เสียงในห้องประชุมเงียบกริบเลยครับ เพราะภาพมันฟ้องชัดเจนว่า นี่คือการฝึกวาง ไม่ใช่การฝึกเก็บกู้อย่างที่เคยกล่าวอ้าง
โหเนี่ยมาหลักฐานหลักตัวหมัดคาหนามคาเขาเลยนี่คะ คือไม่ใช่แค่มีทุ่นระเบิด แต่มีคลิปตอนกำลังฝึกวางด้วย แล้วสไลด์ต่อไปล่ะคะ
สไลด์ที่ สาม เป็นเหมือนการปิดจ็อบครับ เป็นภาพนิ่งที่ถ่ายเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม แสดงให้เห็นทหารกัมพูชากำลังติดตั้งทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ในพื้นที่ปฏิบัติการจริงๆ
อือหือ
และที่สำคัญคือจากการวิเคราะห์ภาพในภายหลัง สามารถระบุตัวตนได้ว่า ทหารในภาพ คือคนที่นายทหารไทยเคยพบปะเจรจาด้วยก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำ
โห
หลักฐานทุกชิ้นมีทั้งวันเวลาและพิกัดระบุชัดเจน ซึ่งไทยบอกในที่ประชุมเลยว่า รายงานฉบับเต็ม หนึ่งร้อยแปด หน้า ได้ถูกส่งไปให้เลขาธิการ ยู เอ็น เรียบร้อยแล้วด้วย
พอเจอหลักฐานชุดนี้เข้าไปซึ่งซึ่งหน้าปฏิกิริยาของฝั่งกัมพูชาเป็นยังไงบ้างคะ คงจะอึ้งไปเลยสิ
ก็อึ้งครับ แต่ก็ยังพยายามสู้ต่อ นายลีปันหริตเลขาธิการหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชา ก็เปลี่ยนท่าทีมายอมรับว่าพร้อมให้มีการสอบสวน แต่ก็ยังไม่วายตำหนิไทยว่าทำไมไม่เอาหลักฐานมาคุยกันหลังไมค์ก่อน ทำไมต้องเอามาแฉกลางที่ประชุมแบบนี้
อ้าว
จากนั้นผู้แทนถาวรกัมพูชานายดาราอิน ก็ลุกขึ้นมาโต้บ้าง บอกว่าหลักฐานของไทยมันขาดความน่าเชื่อถือทางนิติวิทยาศาสตร์ เป็นการตรวจสอบแค่ฝ่ายเดียว
อืม
แล้วก็กล่าวหาว่าไทยมีเจตนาแอบแฝงต้องการล้มข้อตกลงสันติภาพที่มาเลเซียกับสหรัฐช่วยไกล่เกลี่ย
แต่ดูเหมือนจะเป็นการโต้ที่ไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วนะคะ หลังจากที่ทุกคนเห็นคลิปวิดีโอนั้นไป
ถูกต้องครับ และฉากสุดท้ายของการเผชิญหน้าในวันนั้นก็ค่อนข้างจะน่าสนใจมาก
ค่ะ
คือนายดาราอินพูดอย่างดุเดือดจนเกินเวลา สอง นาทีที่ประธานขีดเส้นไว้ แล้วจู่ๆไมโครโฟนของเขาก็ดับไปเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ คือประธานที่ประชุมสั่งปิดไมค์เลยเหรอคะ ในเวทีระดับนั้นเนี่ยนะ โห ไม่เคยได้ยินเลยมันดูรุนแรงมาก
ใช่ครับ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากจากประธานที่ประชุมว่าคุณหมดเวลาแล้ว และถือเป็นการปิดฉากการตอบโต้ของกัมพูชาในวันนั้นไปโดยปริยาย ซึ่งในทางการทูตถือว่าเสียหน้าอย่างแรง
แล้วนอกเหนือจากหลักฐานในมือถือชิ้นนี้มีข้อมูลจากแหล่งอื่นมายืนยันอีกไหมคะว่าทุ่นระเบิดพวกนี้มันเป็นของใหม่จริง ๆ ไม่ใช่ของเก่าตกค้างอย่างที่กัมพูชาอ้าง
มีครับ และนี่คือส่วนที่ทำให้ข้อกล่าวหาของไทยมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก สำนักข่าวรอยเตอร์สได้ทำรายงานพิเศษเรื่องนี้ โดยส่งภาพถ่ายทุ่นระเบิดรุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง ที่ทหารไทยเก็บกู้ได้ ไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดอิสระ สี่ คนช่วยกันวิเคราะห์ ซึ่งทุกคนให้ความเห็นตรงกันหมดเลย
ว่ายังไงบ้างคะ
ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งชื่อแอนดรูว์เวียนสมิธจากอังกฤษ สรุปได้ชัดเจนมาก เขาบอกว่าสภาพของทุ่นระเบิดพวกนี้เหมือนเพิ่งถูกวางมาได้ไม่กี่เดือน
โอ้โห
เขาสังเกตจากรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เช่น สภาพพลาสติกที่ยังนิ่มและยืดหยุ่น แผ่นยางกันน้ำยังคงมันวาว ไม่มีร่องรอยของการเสื่อมสภาพจากการถูกฝังอยู่ในดินนานเป็น สิบ สิบ ปี ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ของเก่าสมัยสงครามกลางเมืองจะมีสภาพใหม่เอี่ยมแบบนี้ได้
ชัดเจนเลยนะคะ
มันจึงเป็นการหักล้างคำอ้างของกัมพูชาได้อย่างสิ้นเชิงในทางวิทยาศาสตร์เลยครับ
โอเค เท่ากับว่า ไทยมีทั้งหลักฐานจากวิดีโอที่เห็นการกระทำแล้วก็หลักฐานทางกายภาพที่ผู้เชี่ยวชาญสากลก็ยืนยัน แต่ยังสงสัยอยู่นิดนึงค่ะว่า ฝ่ายกัมพูชาจะโต้แย้งได้ไหมคะว่าวิดีโอนั่นอาจจะเป็นของปลอม หรือโทรศัพท์นั่นอาจจะถูกจัดฉากขึ้นมา
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่าในทางทฤษฎีกัมพูชาสามารถอ้างแบบนั้นได้ แต่ในทางปฏิบัติมันยากมากครับ เพราะการจะพิสูจน์ว่าไฟล์วิดีโอถูกตัดต่อหรือสร้างขึ้นมา ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญระดับสูง และไทยก็คงเตรียมพร้อมรับมือกับข้อกล่าวหานี้อยู่แล้ว
อืม
ส่วนเรื่องการจัดฉากโทรศัพท์ยิ่งเป็นไปได้ยาก เพราะมันมีทั้งข้อมูล Metadata ในไฟล์ ทั้งพิกัด จี พี เอส ที่ระบุตำแหน่งได้ ซึ่งข้อมูลพวกนี้มันโกหกกันยาก และที่สำคัญคือการที่ไทยกล้าเสนอให้ตั้งคณะผู้ตรวจสอบอิสระของ ยู เอ็น ก็เป็นการแสดงความมั่นใจในหลักฐานของตัวเองว่า พร้อมให้ใครมาพิสูจน์ก็ได้
ค่ะ
ซึ่งถ้ากัมพูชามั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์ ก็ควรจะตอบรับข้อเสนอนี้ทันที แต่การพยายามบ่ายเบี่ยง มันก็ยิ่งทำให้ดูน่าสงสัยมากขึ้น
หมายความว่ายังไงบ้าง ถ้าให้สรุปภาพใหญ่ ๆ จากเรื่องราวทั้งหมดเนี้ย เราได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ถ้ามองในภาพใหญ่ การปะทะกันที่เจนีวาครั้งนี้ คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญของไทยเลยครับ จากเดิมที่มักจะตั้งรับและใช้ความอดทนอดกลั้นทางการทูต มาเป็นการรุกกลับอย่างเต็มรูปแบบ โดยใช้กฎหมายและหลักฐานเป็นอาวุธ
อือฮึ
ซึ่งอาวุธชิ้นสำคัญที่สุดก็มาจากของเล็กๆ อย่างโทรศัพท์มือถือที่ถูกลืมทิ้งไว้เครื่องเดียว มันกลายเป็นหลักฐานมัดตัวที่พลิกเกมทั้งหมดทำให้คำปฏิเสธของกัมพูชาฟังไม่ขึ้นอีกต่อไป
และมันยังเป็นการทดสอบความน่าเชื่อถือของตัวอนุสัญญาออตตาวาเองด้วย
ถูกต้องเลยครับ นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุด ถ้าหากรัฐสมาชิกสามารถละเมิดกฎได้อย่างโจ่งแจ้ง แล้วก็ปฏิเสธหน้าตาเฉยโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย
ความศักดิ์สิทธิ์ก็หมดไป
ใช่ครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายระหว่างประเทศที่อุตสาห์สร้างกันมา ก็จะหมดความหมายไปทันที กรณีนี้จึงเป็นเหมือนบททดสอบสำคัญว่า กลไกที่มีอยู่มันใช้งานได้จริงหรือไม่
แล้วผลกระทบที่ตามมาหลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงต่อคะ ความสัมพันธ์ของสองประเทศคงจะแย่ลงไปอีก
แน่นอนครับ เพราะความไว้วางใจมันถูกทำลายลงไปหมดแล้ว หลังจากเกิดเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน หลังจากนั้นไม่นานประเทศไทยก็ประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ชั่วคราว
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นข้อตกลงที่พยายามจะสร้างสันติภาพตามแนวชายแดน นี่คือผลกระทบที่เป็นรูปธรรมที่สุดที่เกิดขึ้นตามมาเลยครับ
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากค่ะ มีข้อมูลว่าประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐ รัสเซียหรือจีนเนี่ย เขาไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในอนุสัญญาออตตาวา แล้วกระแสโลกตอนนี้ก็ดูจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยลง เพราะมัวแต่ไปสนใจสงครามใหญ่ในยุโรป มันเลยทำให้สงสัยว่าการที่เราเห็นไทยกับกัมพูชาสู้กันเอาเป็นเอาตายด้วยกฎหมายและหลักฐานในเวทีแบบนี้ มันอาจจะเป็นแค่ภาพสะท้อนของความจริงที่ใหญ่กว่าหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดมากครับ ในขณะที่สองประเทศกำลังใช้เวทีนี้เป็นสมรภูมิทางกฎหมายอย่างเต็มที่ มันก็ชวนให้เราต้องตั้งคำถามว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงที่การเมืองระหว่างประเทศยังคงขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์และอำนาจเป็นหลัก ส่วนที่สัญญาด้านมนุษยธรรมแบบนี้ จะมีอำนาจยับยั้งการกระทำของรัฐได้จริงแค่ไหน หรือสุดท้ายแล้วมันเป็นเพียงกลไกเชิงสัญลักษณ์ที่ดูสวยหรูแต่ไร้ผลในทางปฏิบัติ เมื่อผลประโยชน์แห่งชาติเข้ามาอยู่เหนือทุกสิ่ง
อืม
นี่คือคำถามใหญ่ที่เหตุการณ์ครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดต่อครับ